วันนี้ก็จะพามาเดินสนามกันที่ฉะเชิงเทรา
กาแฟปะ
ต้องการสิ่งที่ไม่ใช่กาแฟ
ที่แต่ย่อยๆอ่ะ
ผมชอบซื้อ100ขาย300ผมว่ากำไรเยอะดี
อันนี้ปะ
อันนี้ทองคำแท้ปะเนี่ย
นี่10,000อันนี้14
ปล่อยได้ประมาณ2,000กว่าบาท2,400
ไม่สองชิ้นแนวเนี่ย
โอ้โหนี่ขนาดใส่เดินสนามได้2ชิ้นปะกลับ
ส่งมาหน้า
21ได้ไหมพี่
เอา22ก็ได้ถูกทางแล้วใส่ตรงด้วย
สวัสดีครับ
เจอทุกสนามไม่ได้นะ
<laughs> ผ้าหางหมากนี่เท่าไหร่ครับ
11,500 บาท
เหมาก่อนชุดหนึ่ง
10 เหรียญ
ไปกำไร30ต้องเอาอันนี้ด้วยมาจดทันไหมครับจะเหมาแล้วนะเดี๋ยวเอ้ยเจอที่นครศรีป่ะมีทางให้ผมย่อยๆไหม
ย่อยเยอะ
กาวในพระเครื่องครับ
เลยแอบดูเฉยๆนะ
วันนี้ไม่ได้แอบแล้ว
นี่แหละตัวเป็น
ไม่ข้ามหมื่นได้ไหมอ่ะ
ซื้อมาประมาณ10,000 บาทครับ
9,000ได้ไหมครับ
มาเอา1,500แล้วกัน
งั้นเอาเท่านี้ครับเดี๋ยวผมโอนได้ไหมครับ
ได้ครับ1,300ได้ไหมขอกันหน่อย
ไหวก็10,000ก็ไม่หมูแล้วครับ
1,200
10,000
200
10,000
ผ่านบารมีนะครับ
อ้าวมาช้าจังอ่ะวันเนี้ย
ติดอยู่ข้างหน้ามาสักพักแล้วเท่าไหร่อ่ะพี่
ไป
50,000
70,000
ปิดดีไหมนะมีอะไรให้เด็กคนนี้ซื้อบ้างมีนั่งบัวด้วย
ไม่เอานี้ไป4,000
รถจากป้ายเหรอเนี่ย
ตอนนี้มัน drop ลง
ตอนนี้จะขายได้ประมาณ2,000แล้วมั้ง
เฮ้ยไม่ใช่มันไม่ถึงขนาดนั้น
ทำไมถึงเหรอ ตอนนี้ผมจะไปวัดวีระโชติต่อนี่เรามาเช้าก่อนร้านเปิดนะครับท่านใดที่มีผ้าของหลวงพ่อจะแบ่งปันให้ผมเช่าผมยินดีรับเช่านะครับส่งภาพมาได้ที่บ้านเขียว @gnts19 ส่งภาพพร้อมราคาและเบอร์ติดต่อถ้าผมสนใจผมจะรีบติดต่อกลับทันทีแน่นอนครับไม่ต้องห่วงท่านใดสะดวกมาที่หน้าร้านได้เลยหรือถ้าไม่สะดวกอยากให้ผมวิ่งไปดูง่ายๆครับส่งภาพมาสนใจติดต่อกันสถานที่ไม่ใช่ปัญหาครับผม